อันนี้เป็นของเล่นที่เขาผลิตออกมา
อืม
ผลิตได้เหมือนในหนังเลย ส่วนอันเนี้ยมันจะเป็นกล่องในหนังไม่ได้ผลิตจริง ๆออกมา แล้วแฟนๆไปสั่งผลิตกล่องแบบเนี้ยเพื่อเอามาใส่ figure กัน
อ๋ออะสมมุติได้ชิปมาจะไปใส่ตัวอะไรก่อน
ลืม ผมว่าต้องไปของเล่นผู้หญิงหนึ่งต่อหนึ่ง
อ่ะเฮียมันเป็นชิปทหารนะ
มาโซคิด
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เราด้วยนะ ตอนเด็กมันไม่เคยมี ตอนโตมันเลยอยากได้ อันนั้นมันก็ต้องมี อันนี้ก็โคตรอยากได้ ตอนเด็กๆขาด สวัสดีครับโจแจ๊บ
สวัสดีครับ
เบ็ดแจ๊บค่ะ
บองแจ๊บครับเอ้ย
กลับมาสู่รายการตอนเด็กๆขาด
เอ้ย
ตอนนี้มีเด็กชายสองคนขาดแน่นอน
ขาดอะไรเอ่ยอะไรขาด
Small Soldier
อุ้ยชื่อนี้
Small Soldier
ชื่อนี้พูดแล้วเงินหายเลย โอ้ตอนเด็กนี่กรี๊ดเรื่องนี้มาก
มีสักตัวยัง
ไม่มีสักตัวเลยตอนเด็กอยากได้มากมันเกินเอื้อมเลยบุรี
ยุคนั้นลพบุรีเธียเตอร์ฉาย Small Soldier ป้าย paint คัตเอาต์
คลาสสิกเลย
สีน้ำพลาสติก
ครับ
เป็นรูป Small Soldier หน้าบ้านยายเนี่ยมีร้านวิดีโอเดินไปอีกสักครึ่งกิโล
เจออะไร
กูเจอโรงหนังเลย
แล้วจะดูอะไรวิดีโอโรงหนัง
กูดูทุกอย่าง รับจ็อบนวดตานวดยายนวดแม่นวดพี่นวดป้าอะไรเงี้ย
ได้ดู Small Soldier แล้ว
พร้อมป๊อปคอร์น
โอ้โห
โอ้โห เปรมเลย
แต่มันเป็นป๊อปคอร์นแบบไอ้ป๊อปคอร์นคั่วเองอะ
อ่ะเข้าใจอยู่
เกลือเกลือ
เออเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
ก็อร่อยอยู่ในยุคนั้น
เออมันเป็นยุคที่ผมจะไปไปกับกับกรุงเทพลพบุรีบ่อย
อืม
อ่า
แล้วบ้านป้าเขาจะมีช่องชื่อว่า ไอ บี ซี
อ่า
เป็นเคเบิลทีวีรายเดือนแล้วเขาจะมี
อ่า
channel ที่เป็นเบื้องหลังภาพยนตร์อย่างเดียว
อ่า
แล้วโชคดีคือแก๊งสามพี่น้องบ้านป้าเนี่ยกับแก๊งผมอ่ะ
อืม
ชอบดูเบื้องหลังหนังกันมันจะมีเบื้องหลังหนังหนังฝรั่งหาดูยากมวยปล้ำอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เออก็จะได้ดูเบื้องหลังหนัง อันนี้เป็นซีนสร้างของเขานี่เอ็กซ์
นี่
หนึ่งพัน
นี่เลยเลเซอร์ตอนนั้นช็อตนั้นผมกอวิดีโอบ่อยมาก
เนาะกูก็ดูซ้ำ
มันมันกรี๊ดมากเนี่ยเออ
แล้วมันคือ มันคือเครื่องปริ้นจริงๆเลยนะ
ใช่
เออว่ะใช่เลย
เทคโนโลยีในยุคนี้ก็มีแล้วปริ้น ทรี ดี
ใช่นี่แล้วมันขึ้นมาอย่างนี้
นี่ขึ้นมาจากน้ำ
<laughs> อูดูเท่จัดอะ
เท่ไหม
เท่เท่
เออ
นี่มีการ support
โคตรกรี๊ดอ่ะ
เออว่ะ
นี่กอกไนอาร์เชอร์
prototype
นี่โหตอนเด็กกรี๊ดมากเลยอ่ะมันน้องๆ Terminator เลยนะ
นะ
เออว่ะมีการ support
insert อย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ย
โอ้ย
ว้าวมากตอนเด็กผมดูว้าวมากเออแล้วใส่อย่างเงี้ย
ผมว่าผมชอบของเล่นก็เพราะผมเห็นอะไรอย่างนี้ด้วยนะรายการผลิตอะไรอย่างเงี้ย
เออว่ะ
มันเพิ่มความสนุกขึ้นไปอ่ะมันทำให้ของรู้สึกแบบเห็นที่มาตอนสร้าง
อืมอืม
ใช่ใช่
นี่นี่ชิป
เออ เออนี่มันคือรายการผลิตของเล่นเลยนี่ว่ะ
ใช
ใช่ใช่
่
ดูจริงดูจริง
พวกไอเดียฝรั่งยุคนั้นแม่งเจ๋งนะ
อ่า นะ
อ่า
อืมอืม
ประมาณนี้
ครับผม
อันนี้คือหน้าปกของ Small Soldier
อ่า
เราเข้าใจมาเสมอว่า
พวกนี้คือพระเอก
เออ
ใช่
จริงๆคือผู้ร้าย
เอาเหรอ
อืม
<laughs> ผมต้องเชียร์พวกแก๊งนี้มากเลยแก๊งพระเอกอยากได้ผู้พันจิพัสศาสตร์
ใช่ โปสเตอร์ก็จะ Big Trouble Small Soldier นี่โปสเตอร์เป็นแบบนี้
อันนี้แซวแบบฉากในตำนานของอเมริกาเลย
ใช่นี่แก๊งของเขาแต่ละคนจะมีชื่อหมดเลย
อยากได้ มีตำแหน่งด้วยมีอาวุธประจำตัว
อ่า ใช่ใช่ผมจำได้แค่ตัวเดียวไอไอตัวเหลืองนี่บริสบาซูก้าสมัยก่อนเนี่ยพี่โตสุดชื่อพี่เอิงเขาจะบังคับให้จำชื่อไอ้พวกเนี้ย
ทำไมบังคับ
อ้ อ้า
ก็เด็กมันเล่นกันน่ะ
อ๋ออยากจะเป็นตัวนั้น
ตัวนี้ชื่ออะไร
เออ
อ่า
เออ
บิดบาซูก้าปฏิบัติการครับอะไรอย่างเงี้ยเด็กๆจะเล่นกันอย่างเงี้ยอันนี้แก๊งพระเอก
ใช่แก๊งพระเอก
พระเอกคือตัวอย่างนี้
ใช่ในเรื่องอ่ะไอเนี่ยคือพวกดี
อ๋อเห
ดี
อ่าเรื่องของเรื่องนะมันเป็นบริษัทของเล่นที่
รอ
ใช่
ถูกเทคโอเวอร์โดยบริษัททำอาวุธเขาอยากทำกำไรจากของเล่น
อืม
ก็เลยไล่คนทั้งหมดออกไปเหลือ
อ่ะ
อืม
นักดีไซน์แค่สองคน
อืม
คนหนึ่งดีไซน์แก๊งสัตว์ประหลาดเขาต้องการให้สัตว์ประหลาดพวกนี้เป็นแก๊งรักโลก
อืม
และก็อีกคนนึงจะดีไซน์กลุ่มทหาร
ใช่
ให้เป็นทหารฝ่ายแอคชั่นสองคนนี้จะแยกการผลิตเป็นของเล่นสองชนิด
อืม
แต่ไอ้ประธานน่ะไม่ชอบประธานบอกว่า
มันมาจับมารวมกันเลย
เอามารวมกันเลย
แล้วให้พวกนี้เป็นผู้ร้ายซะแล้วให้ทหารน่ะเป็นฝั่งพระเอก
ถูกต้อง
เออ
แล้วในโฆษณาตอน present งานเกี่ยวกับของเล่นน่ะเวลาเขาคุยงานกันน่ะไอ้ฝั่งสัตว์ประหลาดเนี่ยเขา
อืม
present เป็นกระดาษสมัยก่อนการ present จะเฉยๆ
อ่า ใช่
อืม
และไอ้ประธานก็ไม่ชอบ
อ่า
ส่วนไอ้ตัวทหารเนี่ยมัน present เป็นวิดีโอเป็น stop motion เป็นทหารต่อยออกมาจากกล่องของเล่นเออ
ปล่อยออกมาจากบล็อกแตกเลยเออ
และไอ้ประธานน่ะมันก็บอกว่าของเล่นทำอย่างนี้ได้จริงหรือเปล่ามันก็บอกว่าไม่ได้ครับเป็นเพียงโฆษณามันบอกไปทำมาให้ได้ซะ ตัวทหารน่ะด้วยความที่บริษัทมันถูกซื้อไปแล้วจากบริษัทที่ทำอาวุธมันก็เลยไปค้นหาว่ามีชิปอะไรบ้างมันก็เลยเอาชิปตัวท็อปอะมาใส่ในของเล่น
อ่า อืม
ทั้งหมดเลยโดยที่มันไม่รู้ว่าชิปตัวนี้เป็นชิปทางการทหาร
ทหาร ใช่
อืม
และไอคนที่ไปค้นหาชิปอะ
ครับ
มันคือคนที่ดีไซน์ทหารน่ะ
อ่า
แต่เวลามัน login น่ะมัน login ของไอคนที่เป็นฝ่ายดีเข้าไป
อ่า
มันแอบ login ชื่อเขา
เอาพาสเวิร์ด
อืม
เออแล้วพอเกิดเรื่องเกิดราวมันจะมาโทษไอ้นี่
อ
อ๋
อ่าอะไรประ
่า
อ
มาณนั้นมันมีเรื่องเล็กๆน้อยๆในเรื่องอยู่มาดูในส่วนของเบื้องหลังก่อน
ครับ อืม
เราเห็นหุ่นของเล่นมันสนุกสวยงามได้เพราะว่ามาจากบริษัทคุณลุงสแตนวินสตันครับ
โอ้
โอ้โหตำนานเลยค่ายนี้
โห
เป็นคนออกแบบทำโมเดลในเรื่องเป็นโมเดลที่ต่อแขนต่อขาชักลอกแล้วก็เดินบนสายพาน
อืม
อ่า
อันนี้คือคุณลุงสแตนวินสตัน
เห็นหน้าทีไรนี่ Jurassic Park Predator เอเลี่ยนลอยมาเลย
เออ
อืม
ทำมาหมดอะ
Terminator ใช่ตำนานทั้งนั้น
ในเรื่องก็จะเป็นของเล่นไซส์จริงทำสงครามกันในบ้านมนุษย์
ผู้ร้ายเลยพี่เป็นฝั่งพระเอกนะ คือตอนแรกผมเห็นแล้วแบบโอ้โหพูดจากใจตอนเด็กนะผมไม่เชียร์ไอ้ฝั่งนี้เลยผมเชียร์ผู้พันจิ๊บฮัสซาร์ดมากกว่า
มันเหมือน Toy Story ปะของเล่นมีชีวิต
เหมือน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 เลยเหมือนเลยแต่ทำสงครามไอ้นี่ถ้าจำไม่ผิดนะฉายหลัง
เหมือนเหมือนเหมือน
Toy Story ด้วย
อ๋อหลังด้วยเหรอ
อ่า
เอากระแส Toy Story มาเล่นด้วยมั้ง
ใช่
เดาเอานะเดาเอานะแล้วก็มีแอบมีบาร์บี้ด้วย
บาบาร์บี้ แอบแซวแอบแซว
ไอตัวชิปฮัตซาร์ดอ่ะมันแอบไปแกะชิปมาใส่บาร์บี้เพื่อหาทหารเกณฑ์
ครับ
คุณดูข้างในเนี่ยแม่งเป็น mechanic แบบจริงจังเลยนะคือหุ่นยนต์เลยนะ
โอ้โห เนี่ยบาร์บี้
เออคุณคุณคุณนางเอกไหม
ไอ้นี่ไงสไปเดอร์แมนไงใช่ใช่
อ๋อเหรอ
ใช่ตอนนั้นจำได้อยู่
ใช่ใช่ ในสไปเดอร์แมนภาคหนึ่งอ่ะภาคสองภาคสามเนี่ยอีนางเอกจะถูกแซวว่ามึงกรี๊ดทั้งเรื่อง
ครับ อ่า
คุณไปดู Small Soldiers
โอ้โหกรี๊ดแตกเลยกรี๊ดหูระเบิดเลย
กรี๊ดทั้งเรื่องเหมือนกัน นี่และไอตัวนี้มันชื่ออะไรนะอาเชอร์
อาร์เชอร์
อาเชอร์จะรักสันติ
อืม
รักธรรมชาติแมวเห็นแมวยังรักเลยแมวมาถูแล้วอาเธอร์ก็แบบนี่อันนี้คือของทั้งหมดที่เขาใช้
อ่า ตัวโมเดลทั้งหมดนะ
เออมีหลายรุ่นบางรุ่น close up เพื่อให้ลูกตาล็อกแรกได้บางรุ่นเอาไว้เดินอะไรอย่างเงี้ยเขาทำไว้หลายแบบอันนี้สเก็ต
อืม
ผมผมหามาได้ยันตะเก็ตเลย
อันนี้มันไม่ใช่เรื่องปรสิตเหรอ
อ่า ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ ไอ้นี่ตัวตัวใจดีด้วยนะ
ตัวใจดีเลย
อ๋อเหรอ
หน่วยสอดแนม นี่นี่ในเรื่องเป็นแบบนี้นี่
โอ้โห
อ่าเขาเรียกว่า rig มันใช้ rig character เอาเทคนิค
ใช่ใช่
stop motion นะ
แล้วคุณเห็นอย่างเงี้ย ไม่ใช่บังคับคนเดียวนะ
ครับ
มีข้างหลังอีกหกเจ็ดคนเลย
มีสายนู่นสายนี่อีก
อืม
เหนื่อยอ่ะ
เด็กต้องจินตนาการเก่งมากนะนักแสดงในยุคนั้นน่ะ
ใช่ นะ นะ
อืม
นี่โหโคตรอยากได้เลยเหมือนช็อต
อืม
insert ในโรงงานตอนแรกผู้พันจิพัสส
นี่ของเล่นครบๆเป็นแบบนี้
จำได้ว่าตัวพระเอกกับจิพัสสจะหางานที่เหลือจะแพงหมดเลย
ใช่ อ่ะ มาดูในรายละเอียดนะครับ อันนี้เป็นของเล่นที่เขาผลิตออกมา
อืม
ผลิตได้เหมือนในหนังเลย
อืม
ต่างกันแค่วัสดุกับสีนิดหน่อย
ครับ
อืม
อืม น
นี่โคตรชอบตัวนี้เลย
ี่ ไอตัวนี้มันจะแบบ
สอดแนวสอดแนวจิตๆหน่อย
บ้าบ้าอาวุธหน่อยนะ
ใช่ใช่นี่หน่วยสเกลสเกล
นี่ของเล่นแพ็กเกจจะเป็นแบบนี้
อ่าแพ็คเล็ก
อืม
ใครเจอใหม่ในกล่องนะ
เก็บไว้ให้ดีเลย
ซื้อไว้ก่อนไม่ได้เจอได้ทั่วๆไปนะ แล้วก็พอกระแสของเล่นมันออกมาดีใช่ป่ะ ด้วยความอเมริกันนะก็จะทำสีใหม่ เปลี่ยนโมใหม่
อ่า
แล้วก็เพิ่มอาวุธที่ไม่มีในหนัง เนี่ย อันนี้ก็ไม่มีในหนังนะ
นี่
ชุดเปลี่ยนใหม่
อ่านี่
อันนี้เป็นงานทำสีเขาเอาของเล่นมาทำสีใหม่
ครับ
อันนี้ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ก็เป็นสายแท้งอ่ะ ก็จะแยกกล่องมา ก็จะไม่ได้แบบซีลแบบเมื่อกี้ละ ก็จะเป็นซีลแบบเอาลวดรัดเอาอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วก็ยังมีลูกเล่นตามเดิมนะ ในหนังอ่ะ ไอหัวเขาที่เป็นงองออย่างเงี้ย
หนังกระติกหนังกระติกอ่าหนังกระติกไว้ยิง
หนังกระติกหนังกระติก ของเล่นก็ยิงหนังกระติกได้
จริงๆอ่ะในหนังอ่ะมันต้องถูกไอ้พวกกลุ่มทหารแรกทำลายจนพังก่อนแล้วมันมา ดี ไอ วาย ตอนหลังตัวเนี้ยดี
ตัวดีไอ วาย อยู่
ไอ วาย แขนพังไปข้างนึงอ่ะ
เฮ้ยไม่เคยเห็นตัวนี้
เราเคยเอามาขาย
เออ
แล้วมันหมุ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 น
ใช่
ใช่
หมุนมาทัสมาเนียด้วยตัวเนี้ย
ใช่ใช่แล้วจะมีตัวเล็กๆคอยขี่หลังอยู่
ใช่
นี่นี่นี่ตัวนี้
ดีไซน์สวยดีนะ
ใช่ อันนี้คืองานทำสีคือ
พลาสติกยังดีอยู่เลยที่เราเจออะ
ดี
เออพลาสติกมันดีจริงเออ
ดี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 ไอตัวที่บ้องบอกอะ
ครับ
ว่าถูกทำลายมันคือตัวนี้ครับ
อ่าอ่าใช่
ในเรื่องดีไซน์ไม่ใช่แบบนี้ แต่มันถูกทหารนะลุมฆ่า แล้วเพื่อนอะมันเห็นว่าอุ๊ยเพื่อนเราตายก็เลยเอาเศษของเล่นทั้งหมดอะมารวมร่างกันได้สภาพเนี้ย
อ่า อ่า โคตรฝันร้ายตัวเนี้ยมึงอยู่ฝ่ายพระเอกได้ไงวะผมเห็นแล้วฝันร้ายแต่บอกเลยแม่งหมุนเตียวอ่ะ
ชื่อ
แฟรงเกนสไตน์เหรอชื่อแฟรง
กอกโกไน
ใช่ใช่ใช่
เกนสไตน์
ท์กอกโกไนท์เออ
ฝั่งพระเอกฝั่งกอกไนท์
กอกโกไนท์อาร์เชอร์ไงชื่อ
อืม
เออ
นี่ อันนี้อาเชอร์เสื้อสีนี้ก็ไม่สวยนะ
ไม่ใช่อันนี้น่าจะทำเพิ่มเอา
เป็นดี แอล ซี เป็น ดี แอลซีอันนี้ก็อีกตัวหนึ่งไอตัวนี้เป็นสัตว์เหมือน
ใช่ใช่อ่า
troll
แล้วเสียงนุ่มใจดีนะแบบเนี้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> เหรอ
ผมกลัวครับ ไอตัวนี้ขี้กลัวสุดเลยแม่งเอ้ย
ใช่ ใช่ตัวมึงยังดุเลย
มันชอบหลบใต้ชั้นหนังสือเลย
เออ
เออ
ไปหาดูนะ
แต่ก่อน Netflix เคยมาเข้าช่วงหนึ่งผมดูอย่างฉ่ำเลยชัด
พี่ว่าในสตรีมมิ่งสักอันนะมี
ๆตอนนี้ก็มีอยู่นะ
มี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 
อ่านี่กล่องใหญ่
top สุดของของเล่นนะคือ
กล่อง
อ่า
สิบสองนิ้ว
เหลี่ยม
อ่า
หนึ่งต่อหกมีเสียงมีไฟ
กล่องเหลี่ยมคล้ายๆสปอนปะ
ครับ
ใช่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 แปดเหลี่ยม
ใช่ใช่ใช่
เออเออ
กดเข็มขัดมีเสียงมีไฟ
อ่า
กดเหรียญที่หน้าอกของอาร์เชอร์มีเสียงมีไฟ
ครับ อ่
อ่
อืม
า
าส่วนอันเนี้ย ที่คุณเห็นเนี่ยนะมันจะเป็นกล่องในหนังไม่ได้ผลิตจริงๆออกมา
อ้าวเหรอ
ครับ
ในเรื่องเนี่ยมันจะต่อยกล่องแตกออกมาเลย
<laughs>
อ่าแล้วแฟนๆของ Small Soldier อ่ะมันมีเป็นกลุ่มเป็นก้อนไปสั่งผลิตกล่องแบบเนี้ยเพื่อเอามาใส่ figure กัน
อ๋อเพื่ออยากให้แตกออกเป็นหนังได้
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่
ต่อยกองแตก
ทำไมไม่ผลิตออกมาอย่างนี้เลยวะจะได้จบจบ
เนาะ อันนี้เป็นพลาสติกนะอันนี้งาน custom นะ
อืม
กับงานในหนังนะส่วนอันเนี้ยเป็นชุดผ้าหนึ่งต่อหกออกมาแค่ตัวเดียวคือชิพศาสตร์ตัวอื่นผมไม่เห็นแล้วก็ไอ้ที่ผมบอกอันนี้เป็นพลาสติก
อ่า ครับ
talking ได้เล่นกดปุ่มมีเสียงได้มีอาวุธอะไรอย่างนี้
ครับ
อืม
อืม
และก็ยังมีปืน
ปึง
อ่า
อันนี้เป็นปืน Nerf นะ
ค่ะ
Nerf gun
เคยเห็นมาก่อนไหม
อันนี้ไม่เคยเลยพูดจริงๆเซอร์ไพรส์มาก
เนาะเนาะ อันนี้ปืนชิพศาสตร์ไม่เคยเห็นเลย
ชิบะศาไม่ได้ใช้ปืนพกเหรอพี่
มันบอกปืนพระเอกอะ
อ๋อเหรออ๋อ
เออ ซึ่งมันอาจจะไม่ใช่ดีไซน์ในหนังก็ได้นะมัน
ใช่
น่า
มัน
มันอาจจะทำมา
นะเอาดีไซน์เพิ่ม
อาจจะแค่เอายี่ห้อมา
ขาย
skin skin อ่า
แปะเออ
ใช่
มีหลายกระบอกเลยนะคุณ
อ่าผมชอบหนังที่มันเอาตะปูลงมาโมแล้วยิงกันนะ
เออในในเรื่องอ่ะมันเอาตะปูลม
ดี ไอ วาย หลังๆมัน
ปูลมเลยเหรอ
เออพวกทหารอ่ะมันเอาอุปกรณ์ช่างมา custom กัน
ใช่
เออ
เออ
คัตเตอร์ใบมีดรถตัดหญ้าอย่างเงี้ยแต่ตอนนั้นสำหรับเด็กนี่คือเป็นอะไรที่
เออ
Amazing มากนะวีดบึ้มอะเอามาใส่เป็นรถอะคือโคตรจินตนาการของเด็กเลยตอนนั้น
อืม เอาเดี๋ยว spoil ตอนจบให้ฟังแล้วกันเพราะว่าหนังมันนานมาแล้ว
ครับ
เออ
คือพอมันเกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ยคือบ้านบึ้มเลยนะแล้วพ่อแม่มันโกรธมากพ่อแม่บอกว่ามันจะฟ้องบริษัทเนี้ยให้เละเลย
เออ
ไอ้ประธานบริษัทอะขับฮอลงมา
เออ
อืม
แล้วก็เดินมาแม่มันก็เดินไปด่าฉันจะฟ้องอย่างนี้อย่างงี้ประธานแม่งระหว่างเซ็นเช็คแล้วก็ยื่นให้แม่มันเห็นแล้วก็ยิ้มแล้วก็เงียบ
เซ็นเช็ค เงียบ โอ้ไม่เป็นไรค่ะ
อ๋อ เหรอ
คนนั้นว่าอัลบั้มผมอะสอยฟ้าแล้วงานแล้วเซ็นเช็คอ๋อไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวจัดการให้
เออ
แล้วสุดท้ายมันพูดว่าอะไรอะไรรู้ป่ะท่านประธานตอนแรกบอกเอาไงดีครับความเสียหายที่เราเกิดมันเยอะมากแม่งเหยียบที่ของเล่นอะ เพิ่มศูนย์ที่สองตัวแล้วไปขายตะวันออกกลาง
โอ้โห
เออมันพูดอย่างนี้เลย
เออ เออเฮ้ยมันบอกว่าเพิ่มศูนย์ไปหลายๆตัว
เออโคตรฉลาดอะโคตรประธานอ่ะ
อันนี้ก็ปืนสีแดงอีกฝั่งหนึ่ง
ครับผม
ยังมีพลาสติกคิดให้ด้วยนะจ๊ะ
พลาสติกคิด
ไม่เคยเห็นเนาะ
เฮ้ยไม่เคยเห็นเลย
ไม่เคยไม่เคยไม่เคย
เออมีพลาสติก
อันที่ก่อนๆมาก็ว่าไม่เคยเห็นแล้วอันนี้ก็ยิ่งไม่เคยเห็นใหญ่เลย
ใช่แล้วไม่ใช่อะไรนะแถมมีสีให้ด้วย
โอ
เอาพี่สีด้วยเหรอ
เป็นเม็ดสีใ
้
อ๋อเหรอ
ห้มา paint เอาเด็กอเมริกามึงเล่นของดีเนี่ย
จริงอเมริกามันของเล่นเทคนิคมันจะเยอะ
ยุคเดียวกับแช็กกี้ไหม
ใหม่กว่า
หลังหลังใหม่กว่า
ใหม่กว่าไนท์แมร์
ใน ใหม่กว่า
ใหม่กว่าใหม่กว่า
ใหม่กว่าเออในเรื่องอ่ะเราจะเห็นเทคโนโลยีสามมิติพิมพ์
หรอ
ปริ้นทรีดีเลเซอร์
สามมิติด้วยนะ
หรอ
ขึ้นมาจากเรซินเลยแล้วก็มีก้าน
แต่
support ด้วย
แต่จริงๆในหนังแต่ก่อนอ่ะมันไม่ได้ขึ้นเร็วอย่างนั้นแต่มันไป insert กอให้มันดูขึ้นเร็วจริงๆมันช้ามาก
เออเออใช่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 
คือตอนเราเห็นแล้วแบบโหนี่ laser printing แต่มีในยุคนั้นแล้ว
เออ
ถ้ามันใหม่ขนาดนั้นอะพี่พี่ก็น่าจะหาได้ปะ
มันไม่ได้ไง
เพราะของเล่นมันมันหายาก
ทำไมอะ
มันมันเอาเข้ามาน้อยประเทศเราอะ
ใช่
อ๋อ
แล้วก็จะมีของเล่นที่คุณเห็นนี่ไหมอันนี้ผมได้มาจากกล่องนะมันจะเป็นฐานเอามาต่อกันแล้วกดปุ่มด้านหลังแล้วจะต่อยเตะต่อยเตะกันอะ
ครับ
เออแล้วก็รถบังคับ
อันนี้เคยเห็นอยู่รถเคยเห็นเคยเห็น
เออรถบังคับ มันก็เอาเศษขยะมาโมเป็นรถอะ
อืม
เออในเรื่องเหมือนจะมีคันนี้ด้วยไอ้คันเนี้ยที่มันใช้ใช้กันอะ
เออ
อันนี้ไม่เคยเห็นเลย
จากครั้งที่แล้วครั้งที่แล้วที่เราบอกว่าเป็นมินิไดโอราม่า Small Soldier ก็ยังมีครับ
ครับ อ่าตามเทรนด์
ในอาร์เชอร์อ้ามาก็เป็นเมืองเหมือนกัน
ก็ตามเทรนด์
อืม
อ่า
อ่า
อันนี้งาน custom
ครับ
ไอตัวที่บ้องบอกว่าถูกฆ่าแล้วก็เอามาต่อเป็นแฟรงเกนสไตน์อ่ะหน้าตาจริงๆคือตัวนี้
ดี ไอวาย ครับ อันนี้ตัวก่อนถูกระเบิด
อ๋อเหรอ
ใช่เป็นตัวแรกที่ตายในเรื่องเลย
อ่าใช่ โทโกรนี่
บิสบาซูก้า อ๋อไม่ใช่ตัวนี้ชื่อว่านิกไนโต
ไม้ นิกไนโตร
นิกไนโต
ไอตัวนี้มันหน้าหม้อสาวจำไม่ผิดจะมีตัวหนึ่งหน้าหม้อสาวบาร์บี้เออ
มันจีบบาร์บี้จีบบาร์บี้
หน้าหม้อบาร์บี้จำได้เลยหน้าหม้อบาร์บี้อยู่
เออ
เฮ้ยมันเหมือน Toy Story ในแบบ
dark อ่ะ
ลบกันอะ
เออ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 
เออเอาจริงนะมันเป็นหนังที่แบบก้าวข้ามขีดจำกัดของ Toy Story หลายอย่างที่แบบ Toy Story
อ่า
อืม
ไม่มีหุ่นยนต์ตีกันนี่มีไม่มีระเบิดมีมีทุก
เต็มข้อ
เออ
อย่างเลย
แล้วก็ของที่เข้าไทยมากที่สุดนะที่ผมเห็นทั่วไปเลยนะ
ครับ อืม
มันจะเป็นขวดแชมพู
อ๋อเคยเห็นเคย
อ๋อเคยเห็นอยู่เคยเห็น
อ่าขวดแชมพูที่
เห็น
Animaniacs ที่เบสมีอ่ะ
อ่าฮะ
ใช่
ดูแยกยังไงขวดแชมพูขามันจะตันขามันจะไม่เป็นขาสองข้างขามันจะตัน
ชิดกันตันๆใหญ่ๆหน่อยอ่า
ใช่ใช่แล้วก็เจอตามคลองถมเจอตามตลาดนัดทั่วไปมีในสมัยก่อนแชมพูเนี่ยขวดเนี้ยขวดละหกร้อย
แพงจัดเลย
แพงนะใครอาบน้ำหกร้อยอะ
ไฮโซเท่านั้น
ไฮโซใช่
ไฮโซเท่านั้นถ้าจำไม่ผิดนะเดอะมอลล์มันจะมีของวอร์เนอร์มาเปิด
อ่า
หน้าเคาน์เตอร์มันจะเป็นไม้นูนๆเป็นตาวอร์เนอร์แล้วก็จะมีขวดอาบน้ำของลูนี่ตูนของอะไรเนี่ยไอ้พวกนี้อยู่ในชั้นนั้นพวกนั้น
ครับ อืม อ่า
อืม
Animaniacs ก็อยู่ในนั้นปะ
ใช่ใช่ใช่ ประมาณนี้แหละความทรงจำผมว่าคุณน่ะ
ประมาณนี้ กรีดเรื่องเนี้ย
มีกันมีกันต้องมันต้องต้องไม่มีกันอยู่แล้ว
ผมว่าเรื่องเนี้ยในแฟนเพจเราหรือในกลุ่มอะผมว่าต้องรู้จักกันเยอะเพราะว่าตอนนั้นอะมันเป็นกระแสจริงๆ
เออ ใช่
ดมจะดมแล้ว ทำไมอ่ะ
<laughs> พูดเยอะนี่เหนื่อยเหนื่อยอ่า
ความต้องการ ประมาณนี้หวังว่านะมันจะกระตุกต่อมจิตอะไรของคุณขึ้นมาได้นะ
สำหรับ อยากทำภาคสอง
มียังมีสักตัวยังเนี่ย
จังเลยจริงๆอ่ะอยากได้สักตัวเคยมีโอกาสที่จะได้แล้วตอนนั้นที่ญี่ปุ่นแต่ผมต้องเลือกว่าจะเอาสมัยกล่องคิสหรือจะเอา
อืม
Small Soldier กลับมา
อืม
ผมเลือกสมัยวงคิสมาแทนตอนนั้นก็เลยแบบ
อ่าชิพศาสตร์ร้องไห้เลย
ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเนื้อคู่เราต้องได้เจอกันอีกอ่ารอก่อน
มึงรู้ป่ะกู search หาข้อมูลมา
ครับ
มีคนแม่งเก็บ standee ที่เป็นกระดาษอ่ะอันใหญ่ๆเออ
อ๋อหน้าร้านใหญ่ๆป่ะเฮ้ยเฮียโคตรเจ๋ง
แม่งมีคนเก็บไว้ว่ะ
โหครบในหนังเลยเอออยากได้
เออ สี่หมื่น
ฮะ
สี่หมื่น
เดี๋ยวเดี๋ยวไปหาไฟล์เอาเดี๋ยวไปได้คัดไฟล์เอา
ไม่ได้ไม่ได้เขาไม่
สี่หมื่น
ไม่ขัง
ขังพอ
สี่หมื่นแล้วแล้วถามว่าจะหาซื้อจากไหนได้ถ้าไม่ใช่มึงอ่ะ
พอวาดใหม่เอา
เออ
คือในหนังตอนแรกอะถ้าร้านเป็นตัวแทนจำหน่ายไอ้คนส่งของบอกเดี๋ยวฉันแถมไอ้นี่ให้ป้ายนุชพ่อนายไม่รู้หรอกแต่กลับมาก็ขายของได้ก่อนเออ
เออในเรื่องในเรื่อง
สนุกสนุกอ่ะ
อ่ะแล้วมันถ้าภาคสองมันไม่ใช่ไปอยู่ตะวันออกกลางเหรอ
ไม่มีภาคสอง
ไม่มีไม่มีไม่มีแต่
โอ้จบเลย
เราลงทุนกันเองไหม
อยากให้มี เป็นสมออะไรสมอ
สมอสมอทอยเส้น
สมอทอยเส้น
แจ็คพัสศาสตร์
แจ็คฮัสซาดอ๋อ
อ่ะฝากติดตามพวกเรานะครับ
ครับ
ทุกแพลตฟอร์มเลย YouTube TikTok ไอ จี Facebook Search JAB Studio ขึ้นหมดเลยฝากร้านด้วยนะ
ครับ
JAB Studio Toy Shop
ครับผม
เปิดศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์หกโมงเย็นถึงห้าทุ่มแล้วก็
ผม
ไลน์ แอดตรงนี้นะเมมกันไว้เลย add เป็นเพื่อนกันไว้
ใช่ถ้า
มันเป็นร้านชื่อว่า JAB Custom Toy
อ่า
ซ่อม custom ทำสี
อ่า
ของเล่นเต็มสูบวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับเดี๋ยวต้องไปตามหาชิป
สวัสดีค่ะ
ซี พี ยู แล้วพี่มันจะมาใส่เนี่ยซูเปอร์เซนไตโอ้
เออ
ถ้าขยับได้ซูเปอร์เซนไตขยับได้พี่
ตอนแรกกูจำชื่อชิปได้ด้วยนะ
อ่ะสมมุติได้ชิปมาจะไปใส่ตัวอะไรก่อนเอาตัวเดียวในของเล่นที่มีอ่ะ
ลืม ผมว่าต้องไปของเล่นผู้หญิงหนึ่งตอนหนึ่ง
อ่ะเฮียมันเป็นชิปทหารนะ
มาโซคิด
มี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 
ใส่โดเรมอน
โดเรมอนเป็นโดเรมอนเลยนะ
เอาอย่างน้อยมันก็ต้องผลิตอะไรให้กูได้เพิ่มมาวะ
ไม่แม่งจับพี่ไปปิ้งเป็นอะไรโดรายากิอะ
เบ็ดอะเบ็ดอะ
เอ็ดเวิร์ดเหมือนกันไกลไม่อยากให้ขยับได้เหรอ
เฮียน่ากลัวเลย
อุ้ยฆ่าก่อนเลยนะโดนฆ่าก่อนเลย
เออ